เอาละครับ โดยเจ้า สอง รุ่นนี้นะครับ ก็จะสามารถเล่นเกมคอนโซลได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Capcom Play System นะครับ จะมีตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม เลยนะครับนี่จะเป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ พี ซี Engine นะครับ Famicom นะครับ สวัสดีครับพบกับพวกเราช่อง Gadgetdoor กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเกมแบรนด์เดิมแบรนด์ Anbernic นะครับ รอบนี้มากันเป็นแพ็คคู่เลยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว อาร์ จี สามห้าสาม วี นะครับ ส่วนอีกตัวก็จะเป็น อาร์ จี สามห้าสาม VS นะครับ นี่เราจะมาดูว่า สอง ตัวนี้นะครับ ชื่อคล้ายๆกันจะมีจุดเด่นที่แตกต่างอย่างไร แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะมา unbox เจ้า สอง ตัวนี้กันนะครับ เจ้าเครื่องเกมคู่แฝดตัวนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย นี่ นี่ครับ หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างนะครับ นี่จะเป็นตัว สามห้าสาม วี เอส นะครับ อ่า อีกตัวก็จะเป็นตัว สามห้าสาม วี นะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย ภายนอกนะครับ มีอะไรบ้าง นี่ครับ เหมือนกันนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี Type C นะครับ คู่มือนะครับ นี่ คู่มือของ สามห้าสาม วี จะมีความหนากว่านะครับ ผ้าเช็ดไว้สำหรับติดฟิล์มนะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็จะมีฟิล์มกันรอยไว้ให้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ เอาละครับ เราก็จะมาพูดถึงดีไซน์ของเจ้า สอง ตัวนี้กันนะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ดีไซน์เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ อ่า เราจะมาดูของเจ้าตัว สามห้าสาม วี กันนะครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับ ออกแบบมาคล้ายเกมบอยสมัยก่อนมากเลยนะครับ แต่จะมีอนาล็อกเพิ่มมานะครับ สอง จุด แล้วก็จะมีปุ่มกดเป็น A B X Y นะครับ ตรงกลางก็จะมีปุ่ม Start แล้วก็ Select นะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ตัว F นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Home นะครับ มีลำโพง หนึ่ง ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านบนก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง OTG นะครับ เอาไว้เสียบสำหรับเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ส่วนตรงกลางนี่จะเป็นช่องเสียบไว้สำหรับ mini HDMI นะครับ ไว้เสียบต่อหน้าจอ จอคอม จอทีวีที่มีช่อง HDMI นะครับ ก็สามารถเสียบเข้าไปได้นะครับ อ่า ต่อมาก็จะเป็นช่องหูฟังนะครับ สามจุดห้า นะครับ เล่นเกมไปเสียบหูฟังไปเพลินๆเลยนะครับ มา เรามาทางด้านขวากันบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับ อ่า ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่ม reset นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ ที เอฟ card นะครับ ซึ่งมันจะมีให้ สอง ช่องนะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องมานะครับ ช่องแรกเนี่ยเขาจะมี เอส ดี card ที่อยู่ในช่อง ที เอฟ card ให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งการ์ดเนี่ยครับจะมีระบบซอฟต์แวร์ของมันอยู่นะครับ ใส่เกมอะไรนี้ให้แนะนำให้ใส่อีกช่องหนึ่งจะดีกว่านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ ตรงนี้ก็คือทำมาค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะก็จะมีช่องเดียวนะครับ เป็นช่องที่ไว้สำหรับการชาร์จนะครับ ซึ่งเป็นช่อง Type C นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนของดีไซน์ภายนอกนะครับของเจ้า สอง รุ่นนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆของเจ้า อาร์ จี สามห้าสาม วี กับ อาร์ จี สามห้าสาม VS นะครับในส่วนของ RG สามห้าสาม VS นะครับ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับมีให้ สอง สีนะครับ ก็จะเป็นสีดำใสสีแบบนี้นะครับ แล้วก็สีเทานะครับ ก็คือสีอย่างนี้นะครับ แต่ในส่วนของเจ้า RG สามห้าสาม V ตัวนี้รุ่นนี้จะมี สี่ สีนะครับ ก็จะมีสีดำใสแบบนี้นะครับ สีเทา แล้วก็มีสีขาว รวมถึงสีม่วงใสนะครับ ในส่วนของระบบการใช้งานนะครับ โดยเจ้า RG สามห้าสาม VS นะครับ มีระบบ Linux นะครับ ที่ไว้สำหรับเล่นเกมคอนโซลประเภทต่างๆนะครับ ในส่วนของ RG สามห้าสาม V นะครับ ก็เป็นระบบ Linux เช่นกันนะครับ แต่จะเพิ่มมาด้วยระบบ Android สิบเอ็ด นะครับ ในของตัวนี้นะครับ ซึ่งจะสามารถทำอย่างอื่นได้นอกจากเล่นเกมนะครับ ในส่วนของเจ้า สามห้าสาม V นะครับ ในส่วนของหน้าจอทั้ง สอง ตัวนะครับ หน้าจอทั้ง สอง ตัวนี่จะมีขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับ ต่อมาก็คือระบบทัชสกรีนหรือระบบสัมผัสเนี่ยครับ ของตัว สามห้าสาม VS จะไม่รองรับนะครับ ส่วนตัว สามห้าสาม V จะรองรับนะครับ เพื่อให้ได้ใช้งานในโหมด Android ได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ ก็จะเป็น อาร์ เค สามห้าหกหก Quad Core หกสิบสี่ บิต Cortex เอ ห้าสิบห้า นะครับ ความถี่จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะครับ ในส่วนของ แรมของเจ้า สอง ตัวนี้นะครับ RG สามห้าสาม VS ให้มาหนึ่งกิกนะครับ ในส่วนของ RG สามห้าสาม V จะให้มาสองกิกนะครับ ในส่วนการรองรับสัญญาณนะครับ เจ้า สอง ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ได้ถึง ห้า กิกะเฮิรตซ์เลยนะครับ และรองรับบลูทูธเวอร์ชัน สี่จุดสอง นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้สูงสุดประมาณ หก ชั่วโมงครับ ในส่วน ที เอฟ card นะครับ หรือช่องไว้ใส่เมม เอส ดี card เนี่ยครับ จะรองรับสูงสุดที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคคร่าวๆของทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเปิดเครื่องของเจ้าตัว RG สามห้าสาม V กับ RG สามห้าสาม VS กันนะครับ โอเค ผมเปิดเครื่องอยู่ทางขวาบนนะครับ กดเลย ค้างไว้เลยนะครับ มาดูนะครับว่าเครื่องไหนจะเปิดได้ก่อนกันนะครับ นี่ โอเค นี่สามห้าสาม V สามารถเปิดได้ไวกว่านะครับ เพราะว่าสเปคมันดีกว่านั่นเองเอาละครับ โดยเจ้า สอง รุ่นนี้นะครับ ก็จะสามารถเล่นเกมคอนโซลได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Capcom Play System นะครับ จะมีตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม เลยนะครับ อืม นี่จะเป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ พี ซี Engine นะครับ Famicom นะครับ Game Boy Super Famicom ครับ Nintendo หกสิบสี่ นะครับ Game Boy Color ครับ Game Boy Advance อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น Nintendo ดี เอส Sega Master System นะครับ Mega Drive นะครับ อันนี้ก็เป็น Game Gear นะครับ Dreamcast นะครับ Neo Geo Neo Geo Pocket แล้วก็ PlayStation แล้วก็ พี เอส พี นะครับ ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นล่าสุดของเครื่องนี้แล้วนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเกม พี เอส พี นะครับ เราจะมาลองทดสอบในเกม Tekken หก กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากดเข้าพร้อมกันเลยนะครับ จะมีข้อสังเกตนิดหน่อยนะครับสำหรับเจ้าตัวของ VS นะครับ ซึ่งสามารถเข้าได้ไวกว่าของเครื่อง V ที่มีสเปคที่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันทีละเครื่องเลยนะครับ
Get ready for the next battle. Three, two, one, go!
อ่า แอบมีกระตุกอยู่บางช่วงนะครับช่วงแรกเลยแหละ อ่าหลังจากนั้นก็ เล่นได้ เล่นได้ปกตินะครับอาจจะมีปัญหาตอนเริ่มสู้นิดนึงก็คืออาจจะมีช็อตค้างหน่อยนึงนะครับก็เล่นได้ปกตินะครับสำหรับของเจ้าตัว วี เอส เราจะมาลองของเจ้าเครื่องของตัว V บ้างนะครับ อ่าก็มีตอน มีจังหวะค้างเล็กน้อยนะครับช่วงเริ่มสู้เหมือนกันนะ อ่า แล้วก็เล่นได้นะครับ ซึ่งถ้าตัว วี เอส เล่นได้ตัวนี้ก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับเพราะสเปคมันดีกว่านะครับโอเคครับก็ส่วน พี เอส พี ก็ประมาณนี้นะครับโดยถ้าเราต้องการที่จะเซฟเกมหรือออกจากเกมนะครับเราก็กดปุ่มตัว Home นะครับ นี่ โอเคเราก็เลือกแต่นี้ต้องกดตัว B นะถ้ากด A มันจะออก นี่ โอเคนี่ก็น่าจะเป็นการเซฟนะครับก็เรียบร้อยก็ออกจากระบบได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบเล่นเกมในคอนโซล PlayStation บ้างนะครับของตัว สามห้าสาม วี ผมเล่น Crash Bandicoot แล้วกันนะครับ สามห้าสาม วี เอส นะครับผมก็จะเล่นใน Harvest Moon Back to Nature นะครับเกมในตำนานทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง Crash Bandicoot กันก่อนเลย ปั่น กระโดดแล้วก็ปั่นปั่น อ่า โอ้ยไกลยังอะ โอเค อ่านี่ก็ในส่วนของ สามห้าสาม วี นะครับอ่ะเราดู สามห้าสาม วี เอส กันบ้าง เนี่ยครับก็เข้าเล่นได้ สบายๆนะครับเกมเพย์หนึ่งเอาไปเล่นนอกบ้านได้เอาละครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกมของ PlayStation นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นใน Nintendo หกสิบสี่ กันบ้างนะครับอ่าในส่วนของเจ้าตัว สามห้าสาม วี ผมจะเล่นใน Mortal Kombat นะครับภาคสี่ส่วนของ สามห้าสาม วี เอส ผมจะเล่น Kirby หกสิบสี่ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองที่ Mortal Kombat ก่อนเลย มา โหภาพค่อนข้างลื่นมากเลยครับเนี่ย สังเกตดูครับ เล่นลื่นๆเลยนะครับสำหรับ Mortal Kombat นะครับโอเคเรามาดูของ Kirby กันบ้างนะครับ ดูดเข้าไป โอ้ โดนเขาให้ นี่ เฮ้ยอู นี่นี่ไงเป็นไง เล่นได้นะครับเล่นได้สบายเลย นี่สู้บอสโชว์ไปที นี่ โหตายง่ายมากเลยอ่ะ อ่าแล้วครับก็ส่วนของ Nintendo หกสิบสี่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองของคอนโซลที่เป็น Nintendo ดี เอส บ้างนะครับอ่าในเกมที่เราจะมาทดสอบเล่นก็จะเป็นเกมโปเกมอนนะครับโปเกมอนไว้นะครับจะสังเกตว่าตอนเข้ามานะครับหน้าจอมันจะเป็นแบบนี้นะครับแบ่งเป็นสองจอนะครับอ่าเราจะสามารถกดปุ่ม แอล สอง นะครับเพื่อทำการสลับเป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับแล้วเราก็สามารถกดปุ่ม อาร์ สอง นะครับเพื่อทำให้หน้าจอเป็นหน้าจอเต็มได้นะครับนี่ อ่านี่ก็จะเป็นหน้าจอส่วนบนนะครับที่มันเต็มแล้วถ้าเป็นส่วนล่างเราจะลงไปยังไงเราก็กด แอล สอง อีกทีนะครับนี่มันก็จะลงไปข้างล่างนะครับอ่ามันก็สลับกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองเข้าไปเล่นในเกมกันนะครับ เล่นพร้อมกันสองเครื่องไปเลยครับ แต่ถ้าเราเล่นเป็นจอเต็มอย่างนี้เราจะเล่นยากมากนะ อันนี้แนะนำให้กลับไปเป็นสองจอดีกว่าเออเราก็สู้เลยฝั่งซ้ายเรา tackle ไว้ฝั่งขวาเราก็มี tackle tackle กันคนละที เวลาออกก็กดปุ่ม Home นะครับแล้วก็เลือกอันล่างสุดนะครับอันนี้จะต้องเพ่งกันนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเมนูมันเล็กมากนะครับคนที่สายตาไม่ดีก็จะลำบากได้นะครับอันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับโอเคนะครับในส่วนวิธีการออกเกมนะครับเราสามารถกดปุ่ม Home แล้วก็กด B ออกมานะครับแล้วก็เลือกที่ Quick Retro นะครับอ่าเราก็จะออกเกมได้เลยนะครับส่วนของการ Save State นะครับเราก็กดปุ่ม Home นะครับแล้วเราก็เลื่อนมาก็จะมี Save State กับ Load State นะครับเราก็เลือก Save State กดตัว A นะครับในการ Save นะครับแล้วเวลาเราจะกลับมาโหลดใหม่เราก็กดปุ่ม Home อีกครั้งครับแล้วก็มาที่ Load State นะครับแล้วก็กด A อีกทีก็จะกลับมานะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น State Slot นะครับเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาสล็อตไหนที่ใช้ Save นะครับนะครับในส่วนของระบบ Linux นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของ สามห้าสาม วี เอส นั้นมีแค่ระบบ Linux แค่ระบบเดียวนะครับแต่เจ้าตัว สามห้าสาม วี ครับมีระบบ Android มาด้วยเราจะมาลองเข้าไปดูระบบ Android ของเจ้านี่กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับวิธีเปิดเพื่อบูตเข้าสู่ระบบ Android นะครับให้เรากดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับแล้วก็กดปุ่ม Power นะครับก็ถ้าเข้าระบบ Android ก็จะเป็นโลโก้ Anbernic แบบนี้นะครับตอนเข้าซึ่งจะไม่เหมือนกับตอนเข้า Linux นะครับนี่ก็จะมีโลโก้ Android ด้วยนะอ่าพอเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับส่วนเจ้าเครื่องนี้จะเป็นระบบ Android สิบเอ็ด นะครับเข้ามาก็จะมี Emu ที่ตัวเครื่องมีอยู่แล้วนะครับพวกนี้ก็จะเป็น Emu ไว้สำหรับเล่นเกมนะครับก็จะมีโคมมาให้นะครับเราเลื่อนไปเรื่อยๆก็จะมีโปรแกรมที่เกี่ยวกับ Emu โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับโอเคเราก็ลองมาดูส่วนของ Setting กันเป็น Android ก็เหมือนเป็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งได้เลยนะครับแต่ไม่สามารถโทรออกได้เพราะว่าไม่มีซิมนะก็ดูข้อมูลได้มี ไอ พี address นะครับเช็คเวอร์ชันของ Android อ่านี่ก็คือจุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งนะก็คือสามารถ touch screen ได้นะเพื่อใช้ในระบบ Android นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้า YouTube โดยผ่านแอป Chrome นะครับที่ตัวเครื่องมีมาให้นะในการเข้าเว็บ ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับช้ามากนะ เราไปดู Tom and Jerry กันนิดนึงครับ <laughs> ไอ้ทอมไอ้ทอมไอ้ทอมอย่างสวยนะ ถ้าผมลองเป็นแนวตั้งแนวนอนนะเราก็จะได้อย่างนี้นะครับ ซึ่งผมว่าตั้งอย่างนี้มันไม่ค่อย work นะ ก็กลับเป็นเหมือนเดิมดีกว่าครับ ค่อนข้างที่จะดูได้กว้างกว่า ถ้าเป็นหน้าจอนี้นะครับ ในส่วนของการดู YouTube ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าดูได้ แก้เบื่อได้นะครับ เล่นเกมได้ก็เอามาดู YouTube ได้เผื่อเบื่อเกมนะครับนะครับ นี่ก็จะเป็นเกมที่เล่นได้ในมือถือนะครับ Subway นะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ ผ่านโคมนะครับ เราก็ต้อง touch screen เอานะครับในการเล่น ก็ในส่วนสัดส่วนจอประมาณนี้ก็ถ้าเทียบกับโทรศัพท์ก็เล่นในโทรศัพท์ดีกว่าครับ เพราะว่าจอมันเล็กนะมองค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็ถือว่าทำให้ดูนะครับว่ามันสามารถเล่นได้นะครับ เราจะมาลองอีกเกมนึงครับ ก็คือ Minecraft นะครับ ซึ่ง หลายๆคนต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเกมนี้ ในส่วนของ Minecraft นะครับ ก็จะสามารถใช้ Analog D-pad เอ บี เอ็กซ์ วาย ในการบังคับได้นะครับ แต่อาจจะต้องปรับกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนก็สามารถใช้เล่นได้เหมือนกันนะ แต่จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่า จอมันค่อนข้างที่จะเล็กนะ ใช้งานได้เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะครับ เอาออกปุ่ม Home สไลด์ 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 สไลด์นะครับ แล้วก็เราสามารถเข้าในระบบของตัว Anbernic เองได้ด้วยนะครับ โดยการเลื่อนลงมาตรงนี้ ให้เราสังเกตตรงสัญลักษณ์ของ Anbernic ตัว R นี่นะครับ เราจิ้มนะครับแปะ เราเลื่อนขึ้นมา R ก็จะมีเกมนะครับ จะเป็นเหมือน feel เหมือน Linux เลย อันดับแรกนะครับ ผมขอทดสอบก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่า เราต้องสแกนเกมก่อนนะ โอเค แล้ว confirm อ่า ตัว Linux ก็จะหาเกมที่อยู่ใน เอส ดี card ที่เราใส่ไปนะอ่าครับ ก็หลังจากรอโหลดเกมมาสักพักเลยครับ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับ เกมก็จะโผล่มาแล้ว เราก็ เข้าไปดู ไหนมีเกมอะไรบ้าง อ่า ก็จะมี ตามคอนโซลที่ เรามีเกมไว้เลยนะครับ ลองเข้าไปดูซิสักเกม เป็นไงนะครับ อ่า นี่โอ้เล่นได้นะครับ สบายเลย อ่า ถ้าเราจะออกเราก็ เลื่อนลงมาแล้วกดปุ๊บปิด ระบบนี้ก็จะออกไปเลยนะครับ ในส่วนของระบบ Android นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าพูดถึงการเชื่อมต่อ OTG นะครับ สองรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อได้ไม่มีปัญหานะครับ โดยจะสามารถเชื่อมต่อได้ผ่านรูข้างบนนะครับ รูนี้นะครับในการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Hub นะครับ ในการเข้าไปเชื่อมต่อพวกจอย พวกเมาส์ คีย์บอร์ด อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นหน้าจอคอม หรือหน้าจอที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็เชื่อมผ่านรูนี้นะครับ เอส ดี ที่เราเขียนไว้อีกทั้งเจ้าตัวนี้ก็สามารถ stream ผ่าน Steam Link ได้นะครับ ก็สามารถโหลดได้ผ่านโคมนะครับแอป Steam Link นะครับ ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าจะดีพอหรือเปล่าที่มันจะเล่น Remote Play ได้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเจ้า อาร์ จี สามห้าสาม วี กับ อาร์ จี สามห้าสาม VS นะครับ โดยเจ้า สอง ตัวนี้ใช้งบประมาณ สี่พัน บาทนะครับ ในส่วนของ อาร์ จี สามห้าสาม VS นะครับ ก็งบประมาณ สี่พัน ต้นๆนะครับ แต่ถ้าเป็น อาร์ จี สามห้าสาม วี นะครับ ก็จะเพิ่มงบมา เจ็ดแปดร้อย นะครับถ้าเล่น Linux อย่างเดียวก็ สามห้าสาม VS นะครับ ส่วนถ้าสนใจ Android เพิ่มด้วยก็จัดไปเลยครับ สามห้าสาม วี นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้าเนี่ยมีสีให้เลือกเยอะกว่าสำหรับใครที่สนใจเจ้าสองตัวนี้นะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายอยู่ที่ Shopee Lazada TikTok Shop หรือแฟนเพจ Facebook GadgetDoor นะครับ โดยทางเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปกันได้เลย หากมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือข้อมูลที่มาแนะนำกัน ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ครั้งนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่มารับชม สวัสดีครับ